นางเอกตัวแม่อย่างพี่แอนทองประสมนะคะ หลังจากที่ได้ไปฝึกวิ่งจนข้อเท้าหักนะคะ เมื่อ 3 เดือนที่แล้วค่ะ ล่าสุดพี่แอนก็ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของข้อเท้านะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยก็อาการดีขึ้นเกือบจะ 100% แล้วละค่ะ โดยพี่แอนนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากที่มีโอกาสไปฝึกวิ่งเพราะว่าอยากจะวิ่งให้เป็นจะได้ไม่บาดเจ็บ แต่ดันเล่นท่าเดิมซ้ำๆค่ะ ก็ทำให้ข้อเท้าเนี่ยได้รับบาดเจ็บ จากตอนแรกที่ได้ไปพบหมอหลาย ๆ ท่านนะคะ ก็วินิจฉัยว่าไม่หัก แล้วก็ไม่ได้เอ็กซเรย์แต่ก็มีคุณหมอท่านหนึ่งค่ะ ที่เห็นข่าวของเธอก็เลยโทรศัพท์บอกว่าให้ไปตรวจก่อนว่าจะพบข้อเท้าหักนะคะ ซึ่งเวลานั้นที่ทราบก็รู้สึกใจเสียค่ะ เพราะกลัวว่าจะออกกำลังกายไม่ได้อีกตอนนี้ก็เลยปรับด้วยการกินแคลเซียมนะคะ โดยข้อเท้าเนี่ยก็กลับมาดีขึ้นเกือบจะ 100% แล้วละค่ะ ไปฟังเสียงพี่แอนกันหน่อยค่ะ
เดินในงานก็เดินได้นะ จะหายแล้วแหละแต่ว่าถ้ายืนนานมากๆอ่ะก็อาจจะมีเจ็บนิดหน่อยก็เลยต้องลงจากส้นสูงแป๊บหนึ่ง ได้แล้วเริ่มกลับมาละเริ่มกลับมาละก็ค่อยๆไต่ระดับกลับจะกลับไปพุ่งกลับไปวิ่งเหมือนเดิมแล้วโอ้ยแอนแบบใจเสียเพราะแอนกลัวแอนออกกำลังกายไม่ได้ ก็เลยแบบพยายามที่จะกินแคลเซียมอัดยาเชื่อฟังหมอทุกอย่างไปแบบ ไปอะไรอ่ะไป shock wave ไปทำทุกอย่างจนตอนนี้เกือบ100แล้วค่ะ กระดูกเชื่อมแล้วค่ะ แต่แค่ว่าเวลาเราไปสะเทือนมาอีกมันก็แครกๆอย่างเงี้ยกลับมาแบบระบมใหม่